สวัสดีครับ วันนี้พ่อก็แวะมาทักทายแม่อีกแล้วนะครับ พอดีพ่อไปรับลูกมา เดี๋ยวจะให้ลูกมา say hello ด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ ซีซ่าคะ มานี่มา มาคุยกับแม่ก่อนเร็ว อึ๊บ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  นี่ซีซ่าสวยหรือเปล่า ซีซ่าไปอาบน้ำมาครับ แล้วก็เห็นไหม ติดโบด้วย โอเค ไปนอนต่อปะ ก็พ่อไม่ได้มาแค่พ่อกับลูกนะครับ วันนี้พ่อมีเพื่อนมาให้แม่ด้วย แต่ว่า confirm นะคะว่าถ้าแม่เห็นเนี่ย confirm ว่า หน้าโคตรเหมือนแม่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนแม่เนี่ยเป็นใคร ชเวง เพื่อนแม่ครับพอดีพ่อคุยกับเขา เมื่อกี้นี้พ่อก็เลยรู้ว่า ชื่ออะไรนะคะบอกนิดนึง หมูหวานค่ะ แหมได้ยินไหมครับเขาชื่อหมูหวาน พ่อก็เลยจะ มอบหน้าที่ให้หมูหวานเนี่ย ไปดูแลแม่จ๋าแล้วกันเนาะก็เอาไว้ให้แม่จ๋านอนกอดก่อนนอน ก็ถ้าเกิดคิดถึงพ่อมากๆเนี่ย ก็กอดหมูหวานไปก่อนนะ ถ้ายังไงเนี่ย กับแม่เนี่ย พ่อจะจัดหนักให้แล้วกัน โอเคปะ <laughs> ก็นอกจากของแม่แล้วเนี่ย ก็ยังมีของลูกด้วยนะ พอดีพ่อไปซื้อเมียมาให้ลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเมียลูกก่อน เชง นี่ครับเมียลูก พ่อเลือกไม่เป็นหรอก แต่ว่าเห็นมันอ้วนๆป้อมๆ ลูกน่าจะเอามันน่ะ ก็เลยซื้อมาให้ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ไหวแล้ว โดนลูกข่มขืน แขนโดนลูกข่มขืนขาทุกวันเลยเสียศูนย์ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็เก็บไว้ให้แม่ข่มขืนคนเดียวก็แล้วกัน ดีป่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็มาทักทายนะครับ มา say hello นิดๆหน่อยๆแล้วกัน ยังไงพ่อนะคะกับลูกเนี่ย แล้วก็ หมูหวาน ก็เป็นห่วงแม่นะครับ แม่ก็กินยาดูแลตัวเอง ถ้าเป็นไปได้เนี่ย กลับมาบ้านเราเถอะนะ <laughs> คิดถึงอ่ะ โคตรคิดถึงเลยรู้ป่ะ รัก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 แม่ที่สุดเลยครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งั้น บ๊ายบาย มั่ว